ย้อนไปดูการประชุมสภาเมื่อวานกันบ้างนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานถึงบรรยากาศการประชุมสภาเมื่อวานค่ะ ก็เป็นนัดแรกของสมัยประชุมสามัญประจำปีค่ะ
ครับ
บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบร้อย
อันนี้เป็นภาพรวมโดยสรุปเลยนะฮะ
ค่ะ มีสสเข้าร่วมประชุมแสดงตนเป็นองค์ประชุม แล้วก็มีการลงมติร่างกฎหมาย ที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วไปด้วยความราบรื่น
ฉบับไหนบ้างฮะเมื่อวานที่ผ่าน
ที่ประชุมนะคะสามารถผ่านร่างพรบค่ะที่กรรมาธิการเสนอก็คือพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งแก้ไขเกี่ยวกับการก่อการและจัดตั้งบริษัท รวมถึงการประชุมผู้ถือหุ้นและขั้นตอนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ที่ประชุมเห็นชอบด้วยเสียงเอกฉันท์สามร้อยยี่สิบหก เสียง มีผู้งดออกเสียงหนึ่งเสียง และอีกหนึ่งร่างค่ะร่างพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคมและมูลนิธิ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ปรับให้สอดคล้องกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อาทิการไม่จ่ายเงินปันผล หรือไม่จ่ายเงินปันผลในระยะเวลาที่กำหนดต้องโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท การควบรวมบริษัทหากไม่แจ้งถึงความประสงค์ต้องโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะโดยมติที่ประชุมเห็นชอบด้วยเสียงเอกฉันท์สามร้อยเจ็ด
ครับ
เสียงค่ะ
ผ่านเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเติมนะฮะ เมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยก็มีการตกลงกัน แล้วโดยสรุปก็คือได้มีการเลื่อนนะเรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว ก็คือร่างพรบกัญชากัญชง ที่ทางกระทรวงสาธารณสุข ที่ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขนายอนุทินแล้วก็คณะ ที่มีการนำเสนอนะฮะ เข้าสู่การประชุม ในวันที่แปดมิถุนายนฮะ
ค่ะ
นะแปดมิถุนายน เพื่อให้ตรงกับวันที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้กัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภทห้า แปดมิถุนายน ก็คือจะครบกำหนดปลดล็อกกัญชาน่ะ จริงๆคือมีผลวันที่เก้าเลยอ่ะแต่สภาเนี่ยจะพิจารณาพรบกัญชากัญชงวันที่แปดมิถุนายน
อืม ค่ะ
โอ้นี่เบิกเลิกเบิกร่องนะฮะ คือสภาพิจารณาเรื่องนี้ปุ๊บก็จะเป็นข่าวเรื่องนี้แล้วก็วันถัดจากวันนั้นกัญชาก็ไม่ใช่ยาเสพติดแล้วไง
ปลดล็อกเรียบร้อย
ปลดล็อกเรียบร้อย
ค่ะ
จะจะปลูกก็จดแจ้งผ่านแอปใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยก็จะเป็นวัน ประกาศว่ากัญชาไม่เป็นยาเสพติดมีผลแล้วตามกฎหมาย
ค่ะ
แต่ว่ากฎหมายเนี่ย วันที่ประชุมวันที่แปดเนี่ยก็ต้องดูว่าจะผ่านเรียบร้อยหรือไม่นะ ส่วนตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขตอนนี้ ก็ปิดจ็อบประชุมสมัชชาอนามัยโลกเรียบร้อยนะ
ค่ะ
ใน ทวิตข้อความของผอ.องค์การอนามัยโลกอันนี้น่าสนใจมากนะเลขาธิการองค์การอนามัยโลกนะขออภัย ดร.เท็ดรอสได้มีการทวิตภาพและข้อความนี้ฮะ
ค่ะ
เป็นการลงนามข้อตกลงกัน นะ คือรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยในระหว่างการไปประชุมสมัชชาอนามัยโลก
ค่ะ
ได้หารือกับดร.เท็ดรอส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก
ค่ะ นี่เป็นการลงนามนะคะ การจัดตั้งศูนย์กลางทางชีวภาพ ฮู ไบโอฮับ ร่วมกันค่ะ เพื่อรวบรวมเชื้อโรคต่างๆที่มีอยู่แล้วนำมาวิเคราะห์ศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาให้เป็นยาและวัคซีนต่อไป
อืม
โดยประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ได้ลงนามในความร่วมมือนี้เพราะมีความพร้อมมากที่สุดค่ะ
ครับ อันนี้เป็นภาพที่คุณเท็ดรอสโพสต์นะ
ค่ะ
นะเป็นภาพที่เขาโพสต์เองเลยนะฮะ
ยกมือไหว้
เจอกับรัฐมนตรีสาธารณสุขไทยนะ
ค่ะ
นี่โกอินเตอร์เลยนะช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ คุณอนุทินก็โพสต์
แล้วก็ทาง นายอนุทินชาญวีรกูลก็ได้มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของตนเองด้วย
ค่ะ
นะซอฟต์พาวเวอร์นะ ยิ้มก่อนไหว้ก่อนเรื่องที่คิดว่ายากก็จะง่ายขึ้น <laughs> นี่
ภาพเมื่อสักครู่นี้นะ
ก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้เยี่ยมคารวะเลขาธิการองค์กรอนามัยโลกนะดรเท็ดรอส ที่สำนักงานใหญ่ของ WHO องค์การอนามัยโลกที่เจนีวา
ค่ะ
นะฮะนี่เป็นบรรยากาศนะฮะ แล้วก็มีภาพที่ให้เห็นการพูดคุยการพบปะนะ การทวิตของดรเท็ดรอสนี่ก็ไปทั่วโลกอะนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นการพูดคุยทางองค์การอนามัยโลกเขาชื่นชมและเชื่อมั่นการบริหารจัดการ ภาวะโรคระบาดโควิดของไทยเรานะแล้วก็ส่งทีมมาสำรวจการศึกษาและก็ศึกษาระบบการจัดการการควบคุมโรคของไทย แล้วเอาไปวางเป็นแนวทางเป็นมาตรฐานออกข้อปฏิบัติสำหรับประเทศสมาชิกอื่นทั่วโลกด้วย และที่เขาชื่นชมมากก็คือการควบคุมป้องกันโรคการตอบสนองต่อโรคระบาดการฉีดวัคซีนการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อและ ระบบอสมฮะ
อื
พี่น้องอสมล้านกว่าคนทั่วประเทศจงได้รับคำชื่นชมไปด้วย
ม ค่ะ โอ้โฮ ทำงานอย่างเข้มแข็งเลยค่ะ
โลกชื่นชมนะส่วนเมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขคุณหมอทวีทรัพย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคนะฮะ ก็ยืนยันว่าไอ้ที่จะถอดหน้ากากอนามัยนี่นะไม่ได้แบบว่าพร้อมกันเลยทุกจังหวัดทั่วประเทศ จะนำร่องไปในพื้นที่ที่มีความพร้อมก่อนนะ ก็คือพื้นที่โซนสีเขียวสีฟ้าดูเป็นลายพื้นที่และสถานที่ด้วย ต้องดูความพร้อมในแต่ละพื้นที่นะ
สีเขียวสีฟ้านี่จะนำร่องก่อนนะคะ
ครับ